โอเคครับ วันนี้เนี่ย Shadowverse เขาก็ได้ออกประกาศใหม่มาเนาะ ก็คือเขาจะทำการแบนการ์ดใบนี้ คือ Augment นะ ซึ่งมันเป็นการ์ดที่ไม่ได้อยู่ใน position เนาะ มันเป็นการ์ดที่อยู่ใน format Unlimited นะ ซึ่งใบเนี้ยมันทำให้ Nemesis เนี่ยเก่งมากๆ จนถึงขั้นโกงเลยก็ได้ แต่ว่ามันก็ทำให้ deck มันเล่นยากเหมือนกันเนาะ ซึ่งใบเนี้ยมีเอฟเฟกต์ที่ว่าเมื่อ artifact เนี่ยเข้าสนามนะ จะได้จั่วการ์ด1ใบและรี1 play point มันก็ทำให้เกิด combo อะไรมากมายของ artifact เนาะ ซึ่งถามว่าทำไมมันเก่งมาตั้งนานแล้วเนี่ย มันถึงเพิ่งมาโดนแบนใช่ไหม คือมันในแพ็คเนี่ยครับ มันได้มีการออกการ์ดใบหนึ่งขึ้นมาก็คือลาซูรี่เนาะ ก็คือแฟนแฟร์จะเอา Radiant 2ใบเนี่ยเข้า deck แล้วเป็นคอร์ส1ไม่ใช่แค่นั้น มันจะสุ่มหยิบเวทคอร์ส1จาก deck ขึ้นมา1ใบด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามันหยิบ Augment ขึ้นมาได้ คือ Augment Unlimited เนี่ยตอนแรกเนี่ยคือก่อนหน้าเนี่ยมันมี1ใบอยู่แล้วเนาะ คือมันก็แรงแหละ แต่ว่ามัน combo มันจะไม่แรงแต่ก่อนที่มันมี3ใบ บางทีมันกดกัน3ใบมันแบบโอ้โห combo อะไรไม่รู้คนเล่นก็แบบเกินคนมากเหนือมนุษย์มาก เหลือ1ใบก็โอเคนะผมมองมันก็สนุกดีนะ มันก็แรงอะแต่มันก็ไม่ได้โกงเท่าไหร่ก่อนแล้วมันก็เล่นสนุกดีด้วย ซึ่งพอมัน1ใบเนี่ยมันหยิบมายากไง แต่พอมีลาซูรี่เนี่ย โอ้โห ง่ายเลย แฟนแฟร์ไปได้หยิบขึ้นมาเลย1ใบล็อก search เลย ซึ่งเนี่ยคือจะเป็นหน้าตาของ deck ที่เป็นที่1 Unlimited ตอนนี้ใช่ไหม ก็คือมันจะเป็น deck ใหม่ของนะ ก็คือเป็น deck 866เนาะ 866 คืออะไร คือ Radiant Artifact เนี่ยมันเป็น Storm 4-3 ใช่ไหม แล้วเราก็จะเล่น Radiant ไป3ใบกับชิออน ชิออนก็มีความสามารถคือ Accelerate buff บอร์ดทั้งบอร์ดบวก1บวก1แต่ถ้าเป็น Artifact จะบวก2บวก2แทน ซึ่งถ้าเรามี Radiant 3ใบกับ1เม็ดโวเนี่ย คือมันก็จะ866 ก็คือ20 damage พอดี แล้วนั่นแหละมันแรงมากใน turn 4ที่เราเริ่มหลังใช่ไหมเรากด Evo ได้เลยอ่ะ เขาก็เลยทำการแบนใบนี้ก็คือใบเนี้ยมันเป็นต้นเหตุของอะไรอะไรอย่างเช่นเนี่ยคัตซิมเนี่ยที่ออกมาเนี่ย
後悔はしたくないから。
ที่คนเห็นในโซเชียลเนี่ยมันแรงๆเนี่ย คือ Unlimited มันเหลือ1เลยเว้ย มันเหลือ 1
ローザ、危ないよ。
ก็คือมันเพราะอันเนี้ยทั้งโรซ่าทั้งคาซิมเลย เพราะว่าแบบมันมี Augment กับมีหมาเนี่ยขึ้นมา แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ คือในแพ็คเนี่ยมันออกการ์ดเพิ่มอีกใบนึงก็คือใบนี้ ซิซิลี่บอลนะ
朝倉。
คือใบเนี้ยมันสามารถเสกสปินเน่ artifact ได้ คือเราเหมือนจะมีสปินเน่6ใบ deck อะ คือสปินเน่เนี่ยเมื่อมันจะมี last word ที่บอกว่า last word ก็คือจะ search artifact 1ใบจาก deck ขึ้นมือได้ แล้วเรายัดไอ้นี่ขึ้นไป ยัด Radiant cost 1เข้าไปใน deck เราก็เล่น มี Augment ใช่ปะมีเครื่องเร่งเนี่ยคือใบนี้ก็คือถ้า Artifact เข้าสนามมันก็จะถ้าเราเล่น Artifact เนี่ยจะรี1 Play Point ถ้า Artifact เข้าสนามได้ rush ใช่ไหม คือมันก็จะเล่นอย่างเงี้ยคือ run combo เล่นหมาเล่นอะไรจั่วไปมีไบโอกับหมากับอะไร search จั่วไปคือมันเป็น deck ใหม่ที่เกิดขึ้นมาแล้วมันทำให้เนเมมันแรงมาก ซึ่ง ถามว่าผมคิดยังไงใช่ไหม คือทำไมมันต้องแบน Augment วะ ทำไมไม่ใช่ลาซูรี่อ่ะคือเข้าใจนะ Augment มันเป็นปัญหา คือมันแรงแต่ว่า ถ้าเรา จะแบนคือเนี่ย ในประกาศเนี่ย มันมีการ จัดการแค่คลาสเดียว คือมีใบเดียวทั้งทั่วใบเดียวทั่วเลยคลาสเดียวแล้วใบเดียว ซึ่งถ้าจะจัดการใบเดียวทำไมไม่ไป ลาซูรี่อ่ะถ้ามันจะโดนคลาสเดียวอ่ะใช่ปะ เนาะ คืออลิบิทมันก็มีการ์ดที่เป็นปัญหาอยู่หลายใบใช่ปะ คือผมจะมีปัญหาหลักกับ2ใบนะคือ D chip ใช่ปะ อันนี้จะเป็น deck เก่าหมดเลยนะผมไม่ได้เล่นอลิบิทเลยนะผมยังไม่แกนมาเนาะ อันเนี้ย D chip เนี่ยคือมันแรงมากมันจะข้าม turn ไปเลยอ่ะแล้วมัน spell boost ลด cost อะคือมันแรงมากหรืออย่างแวมจะมี เซ็กซี่แวมใช่ปะเพิ่งปลด nerf มาตอนนู้นเลยตอนที่มัน มีโหมดไมโรเทมาแล้วมันก็ปลด nerf การ์ดเก่าๆมา ซึ่งใบเนี้ยมันปลด nerf มาแล้วมันทำให้อลิบิทแวมไพร์มันแรงมากมันมีเนี่ยบัตรคิน cost 0มี room service ซึ่งมันทำให้ถ้าคุณ room service ได้คือ turn ต่อมา turn 2เนี่ยคุณพาราซิลิเซ่มันโดดได้เลยอ่ะ ก็คือโอเคแหละ Augment มันก็แรงแต่ทำไมคุณไม่จัดการพวกนั้นด้วยอ่ะ มันต้องโดนใบเดียวไหมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องปะ ใช่ปะ แล้วเนี่ยอย่าง โรเทมันก็จะมีอลิมิตก็จะมีใบนี้ใช่ปะ Service Eater ในอะโตมี่เนาะมันก็ ทำให้ artifact เนี่ยมัน run ค่อนข้างยากคือมันต้องเคลียร์ใบนี้ไม่งั้นจะเจ็บเรื่อยๆเจ็บเรื่อยๆแล้วบอร์ดอะโตมี่มันก็ใหญ่ใช่ปะ คือมันอาจจะช้ากว่านั่นแหละแต่แบบ มันก็พอ ดึงกันได้ไม่ใช่ว่ามันเล่นคนเดียวอะไรอย่างนั้นนะ คือผมก็ยังไม่ได้แตะเนาะแต่แบบ ก็คือเข้าใจแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่มัน spoil ลอตเตอรี่ออกมาแล้วอะ คือลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นการ์ดที่เก่งมากด้วยคือ มันสามารถ search การ์ดเวท cost 1อะไรก็ได้เลยนะ ของเนเมเนี่ยซึ่งมันจะมีการ์ดเก่งๆอยู่เนาะ ก็คือเป็น spell ไหน เอ๊ะเอาเอ๊ะ ทำไมหา วัน อ๋อนี่โอ้ไม่เห็นนี่ไงเนี่ย spell เนเม cost 1คือมันจะหยิบการ์ดอะไรอย่างเงี้ยจากสแกนแต่ว่าถ้าเป็น deck unlimit ตอนนี้มันน่าจะถอดแล้วมั้งมันคือมันจะ การันตีหยิบ Augment ป่ะ แล้วก็นี่ใบนี้คารามิตี้เนาะการ์ดเก่งอีกใบหนึ่งแต่ว่า unlimit อาจจะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรืออย่างเวทชินอะไรนี้ก็ได้นะ แบบเนี้ย โรเทจะเล่นใบนี้ใช่ไหมจิคาวะใบธรรมดาไปเลย ใบนี้ธรรมดา ซึ่งมันเป็นแกนสำคัญของ deck Unlimit เนาะคือ เข้าใจแหละว่ามัน nerf ไม่ได้แต่ก็แบนไปสิใน Unlimit อ่ะทำไมอ่ะ คือถ้าจะแบน Augment ทำไมไม่ไปแบนใบอื่นด้วยอะไรเงี้ย แล้วปัญหาต่อมาคือมันยังไงเนเมตายเลยปะไม่รู้อ่ะ ผมก็เลย ไม่รู้สิ อ่ะโอเคเนาะ คือเมื่อกี้ผมจะไปลองหา replay ที่ผมเล่นAugment ให้ดูเนาะซึ่งอันเนี้ยเห็นไหม คือ อันเนี้ยของ rotate ผมกดผิดนะผม เผลอกดเข้า rotate แล้วมัน ตัวตอนที่มันมาเริ่มไปแล้วเนาะแต่เห็นไหมว่า ผมเจอแวมหมดเลยนะเว้ย เป็นเจียนหมดเลยซึ่ง อันเนี้ยคือผมแพ้แวมไป3เกมชนะมาเกมหนึ่ง คือผมเล่นเนี่ย ผมเล่น เนเมยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะผมเปิดให้ดู คือก็พอเล่นได้บ้างแต่แบบไม่ได้เก่งมากเลยเห็นไหม คือ มันก็ไม่เล่นง่ายแล้วมันก็เนี่ยมันแพ้แบบหมดเลย แล้วคืออะไรคือทำไมมันถึงโดนอยู่คาร์ดเดียว
アーティファクト起動。
ไม่เข้าใจ ต้องเป็น augment คือ
伊達や水
มันก็แรงแต่แบบ
大いに結構。
มันเก่งขึ้นมากเพราะการ search ทำไมมันไม่ search เนาะ ตอนนี้จะให้ดูเนาะแบมกับเนเมไปดิ ผมก็ทิ้งไปเนาะหาหมดแกนหา augment เดินหนึ่งเข้ามาจวดโอเคได้ละลาซูรี่ละ โอเคนะ เออละเห็นปะลาซูรี่เป็น artifact แล้วนะ คาซิมใบเดียวใน deck
したくないから。
ไปเล่นไป
決めたから。
เอาเก็บของที่ไม่ได้ใช้ไปนะหมาเก็บไปทำ combo นะ ไหนวะเท็กซี่เข้ามาแล้ว เท็กซี่บอกว่าเนี่ยถ้าจั่วขึ้นมาได้ในระหว่าง turn เนี่ย ถ้าไม่ติดเป็นเจียน
判
เราจะติดเป็นเจียนทั้งเกม
確かに。
มันไม่แรงเลยอยู่ดีแมงป่องมาได้อีโวเลย
かっこ悪いな。
แล้วคือแพ็คที่แล้วอย่างแพ็ค LA ใช่ไหมมันจะมีการอย่าง
屋根の外に見つけ
การลอมกับมารอนซึ่งแบบโอ้โหมันแรงมากอะการลอมยิง6ออบอร์ดมารอน storm 3คอร์ส1 storm 3 damage ใช่ไหมอีโวมาแล้วนะ คือไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ขอแค่จั่วได้ซึ่งแบบ deck มันก็จั่วโอเคระดับหนึ่งอยู่แล้วอะไอแฮนด์ลิสเนี่ยมัน
おしまい。
เป็น deck aggro ที่แบบ อะไรไม่รู้ของมันอะ run เกมเลยมั้งมันก็ลง
僕は銃の声を聞く。
ตัวนี้ Mechanical Gunner ไปเนาะไป search artifact ก็ได้มาโอเคก็โอเคมีซิลี่บอล
弱いやばい脆い。
เนี่ยอยู่ดีอะไรเนี่ยการลอมไม้แล้วนะ6 damage คุณดูดิ
整備不良か。
อันนี้คือไม่โกงเหรอ ฮะ อะไรอ่ะ
希望に満ちた
ผมก็เริ่มลำแล้วเนาะ
明日のために。
กด augment ไป
お願い、当たって。
นะ ปึ๊บ
悲劇はもう
เนี่ย
二度とない。
พอ artifact เข้ามารี1 play point จั่วการ์ด1ใบ พอเริ่มลำไปผมก็หยิบสปินเน่มา บอกกันว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ combo ที่มันแรงมากเนาะ แต่ว่าผมทำได้แค่นี้นะผมไม่ค่อยเก่งนะก็ ขี้เกียจเล่นเยอะแล้ว <laughs> เอาเวลามาไต่โรเทดีกว่านะ
僕は銃の声を聞く。
บางทีก็คิดอยู่ผม คือมันก็ไม่เล่นง่ายเนาะ ตัวหนึ่งผมเองก็เล่นไม่เก่งเลยแหละเข้าใจ นี่ก็ได้นะ ได้เรเดียนมาแล้ว2ใบ ก็เล่นหมาไปเนี่ยคือความเก่งของ Augment มันคือ มันเก่งที่หมาด้วยหมาเป็น artifact แล้วก็กิน artifact ได้อีโวตัวเอง จั่วการ์ด1ใบซึ่งมันกลายว่าถ้าเรามี Augment หมามันจะเล่นฟรี จั่ว2ใบ คือมันเก่งตรงนี้ด้วย ซึ่งหมาเนี่ยเป็นการ์ดที่มีประเด็นตั้งแต่ตอนมันออกมาแล้วแบบ การ์ดอะไรมันเก่งมากขนาดนี้มันต้องเก่งขนาดนี้ไหมอะไรเงี้ย นะ อันนี้ผมทำ combo ไม่ทันนะ วงมันบีบอะตอนเล่นจริงอะ ผมก็จะเพิ่งลืม trade ด้วยซ้ำเนี่ย อันนี้ความเก่งอีกอย่างของ Augment นะคือเห็นไหม ผมเล่นนั้นมาแล้ว4ครั้งคือมันเล่นมาเล่น Augment เล่นมาเล่น Augment ไปเรื่อยมันจั่วจนแบบเนี่ยเล่นนั้น14ครั้งตอน turn 5ซึ่งแบบสมัยก่อนนะตอน Augment มัน3ใบอะไรเงี้ยคือบางทีมัน turn 2 turn 3มันทำได้เลยมันเป็นไปได้ possible อ่ะ มันแรงมากสมัยก่อนมีคัสซิมอะไร turn 3โอ้โหแบบ turn 3ฝั่งตายแล้วอะไรเงี้ย มันบ้าคือมันแรงจริงนะแต่มันก็ลดความเสถียรมาเยอะแล้วพอเนี่ยมันได้ลาซูรี่มาเนี่ย อะไรคือแบบ search ได้เลย คืออะไรอ่ะ search ได้เลยอ่ะใช่เรื่องเหรอ นั่นแหละ คือก็เนี่ยคือเป็นเหตุผลที่มันโดนแบนเนาะ แต่ว่าเนี่ยทำไมไอเนี่ย ทำไมใบเนี้ยรอดอ่ะไม่เข้าใจเลย คุณดูมันก็ไม่ได้เบาเลยผมเกือบตายเหมือนกัน
残念無念。
ฝั่งก็ยอมแพ้ไปนะโอเค ก็คือ Augment ก็จะประมาณนี้เนาะ